สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับสถานที่ฝึกงานนะคะ นั่นก็คือศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ จังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะ ซึ่งการทำงานก็จะเป็นแบบQuality Monitoring Division นั่นเองค่ะ จะเป็นการเลี้ยงหนูเพื่อทำการทดลอง แล้วก็เลี้ยงหนูเพื่อส่งขายค่ะ บรรยากาศภายในตึกก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มีห้องต่างๆมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Timing Organ Cultivation 1 Molecular นี่นะคะบรรยากาศภายในห้องภายในตัวตึกก็จะมีประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องประชุมของพี่ๆนั่นเองค่ะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้อง Cultivation 2 ค่ะ ภายในอาคารก็จะสะอาดมากเลยนะคะ เพราะต้องการความสะอาดมากๆนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นห้อง Balance Chemical Analysis นะคะ ต่อมาก็จะเป็นห้องอะไรนะ ห้อง Biological Product นะคะ ผลิต อันนี้ก็จะเป็นห้องผลิตอุปกรณ์ใช้ต่างๆนะคะหมายจะเป็นไม้สวอปนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานต่างๆนะคะ ของพี่ๆเขา อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บเลือดค่ะ อันนี้ก็เก็บเลือดเหมือนกันค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการตรวจเชื้อนะคะ เราก็เอาคลิปขั้นตอนต่างๆมาให้ดูนะคะ เพื่อจะเป็นแนวทางให้น้องๆได้สนใจมาฝึกงานค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการตรวจเลือดนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องจากของเขาดูทันสมัยมากเลยค่ะ อุปกรณ์ต่างๆ ครบครันเหมาะกับการที่จะเป็นตัวเลือกในการฝึกงานนะคะ อันนี้เป็นการ blocking ค่ะอุปกรณ์ต่างๆดูทันสมัยมากเลยค่ะ นี่เป็นการย้อมสีนะคะ อาหารการกินแถวมอแถวที่ ฝึกงานก็มีเยอะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกะเพรา ต่างๆนานาส่วนหอพักนะคะก็ พออยู่ค่ะ ห้องดูสะอาดเหมาะกับการอยู่สำหรับคนเดียวแต่ว่าห้องแบบนี้ก็สามารถอยู่ได้หลายคนอยู่นะคะ สถานที่หอพักก็อยู่ใกล้ๆมอค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชม
ศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติ
<laughs>